พอดีบริษัทเขาขออาสาสมัครคนที่จะขอ lay off ตัวเอง ผมเลยคิดว่าจะออกมาขายก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ คิดได้ยังไง ไม่คิดว่าบีมจะอายเพื่อนบ้างเหรอ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากซวยไปกับคุณ นี่ นายดูฉันตอนนี้สิ มีหน้ามีตาในสังคม ไม่ต้องมายืนลวกก๋วยเตี๋ยวให้เหงื่อท่วม สมน้ำหน้า
บีม บีม เดี๋ยวก่อนสิบีม
ปล่อยฉัน ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าเราเลิกกัน เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
อ๋อ ผมจะบอกว่าอาทิตย์หน้าเตรียมเสื้อกันหนาวไว้ด้วยนะ
เสื้อหนาว เตรียมไว้ทำไมอะคะ
ผมจะพาคุณไปเที่ยวภูทับเบิก
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
แล้วเราจะไปกันกี่วันคะ
ถ้าเอาให้คุ้มก็7 วันไปเลย เราจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ด้วย คุณว่าดีไหม
แล้วลางานนานขนาดนี้ บริษัทเขาไม่ว่าเหรอคะ
ไม่ว่าหรอก เพราะผมลาออกจากบริษัทแล้ว
ฮะ ลาออก แค่ไปเที่ยวแค่นี้ถึงก็ต้องลาออกเลยเหรอคะ
เปล่าหรอก พอดีบริษัทเขาขออาสาสมัคร คนที่จะขอ lay off ตัวเอง ผมก็เลยอาสา และได้เงินมาก้อนหนึ่งด้วยนะ ผมเลยคิดว่าจะออกมาขายก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ คิดได้ยังไง ลาออกจากงานมาขายของแบบนี้ ไม่คิดว่าบีมจะอายเพื่อนบ้างเหรอ
ทำไมต้องอายล่ะบีม นี่มันงานสุจริตนะ
สุจริตก็จริง แต่แค่ขายก๋วยเตี๋ยว เงินมันจะพอผ่อนค่าบ้านหรือไง
ผมเชื่อว่ามันพอ ถ้าเราสองคนช่วยกัน
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากช่วย ฉันไม่อยากซวยไปกับคุณ ขอโทษนะ แต่เราเลิกกันเถอะ ฉันจะไม่พูดอีกรอบแล้วนะ น่ารำคาญจริง
บีม ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
นั่นสิ ฉันตกงานมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย ยื่นใบสมัครไปตั้งหลายที่ แต่ไม่มีบริษัทไหนเรียกฉันไปสัมภาษณ์เลย อืม โอเค โอเค ขอบใจแกมากนะ จ้า แค่เนี้ยแหละ พี่คะ เอาบะหมี่ต้มยำ
ฟ้า ฟ้าใช่ไหม
พี่เดียว
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ฟ้าสบายดี โห ตั้งแต่เลิกกันไปก็ไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
อืม
แล้วนี่ร้านพี่เหรอ
ใช่แล้ว
เป็นไงอะขายดีไหม
ก็พอได้แหละ เออ เมื่อกี้พี่ได้ยินฟ้าคุยโทรศัพท์ ฟ้ายังหางานทำไม่ได้เหรอ
อืม ฟ้าสมัครไปตั้งหลายที่แล้ว แต่ไม่มีที่ไหนรับเลย
งั้น ฟ้ามาช่วยพี่ขายก๋วยเตี๋ยวไหม
จะดีเหรอพี่เดียว
ดีสิ พี่หาคนช่วยอยู่
โอเคค่ะ งั้นเริ่มงานวันนี้เลยไหม
ใจร้อนจริง
มามาเดี๋ยวหนูช่วยเลยดีกว่า
เอาทำเป็นเหรอน่ะ
<laughs> ไม่เป็นอะ
นี่ทำแบบนี้ อ่ะนี่ใส่มา
อันนี้
อันนี้ด้วย
โอ้ แล้วอะไรอีกค่ะ
กระเทียมเจียวยังไม่ต้องใส่
ค่ะ แล้วบีบมะนาวเลยไหมคะ
วันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยเนาะ
นั่นน่ะสิคะพี่เดียว แต่พี่เดี่ยวไม่ต้องคิดมากนะ ถึงวันนี้เราจะขายไม่ดี แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องขายดีแน่นอน เชื่อฟ้าสิ ต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา
ขอบคุณนะฟ้า
โทษทีนะคุณ ผมมีประชุมกับบริษัท CPM ต่อช่วงบ่าย มื้อนี้กินอะไรง่ายๆไปก่อนนะ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไร
แฟนผมนี่น่ารักที่สุดเลยครับ น้อง มารับออเดอร์ดิ
ได้ค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาบะหมี่ต้มยำหนึ่ง
เล็กต้มยำหนึ่งค่ะ
บะหมี่ต้มยำหนึ่งเล็กต้มยำหนึ่งนะคะ พี่เดียวไปทำก๋วยเตี๋ยวเร็ว
เดี๋ยว
รู้จักด้วยเหรอพี่เดียว
มาขายก๋วยเตี๋ยวจริงๆเหรอเนี่ย ดีจังเลยเนาะ มีแฟนใหม่มาช่วยขายด้วย
นี่ใครเหรอคุณ รู้จักด้วยเหรอ
แค่ของเก่าที่ฉันไม่เอาแล้วนะคะ
ของเก่า โอ้โห นี่เมื่อก่อนคุณคบใครไม่ดูหน้าตาเลยเนี่ย หน้าจืดกับเต้าหู้
นั่นสิคะ ฉันยังสงสารตัวเองเมื่อก่อนเลย คบไปได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วนี่ ร้านนายไม่มีคนเลยเหรอเนี่ย สมน้ำหน้า ไม่ยอมเชื่อฉันตั้งแต่แรกเอง นี่ นายดูฉันตอนนี้สิ มีแฟนไปถึงผู้จัดการเลยนะ มีหน้ามีตาในสังคม ไม่ต้องมายืนลวกก๋วยเตี๋ยวให้เหงื่อท่วม
แล้วสรุปพวกคุณจะรับอะไรกันไหมคะ
ไม่ ที่รักค่ะบีไม่อยากกินร้านนี้แล้วค่ะ
ผมก็เหมือนกัน เราไปหาร้านอื่นกินกันดีกว่า
ไปค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ อีก15 นาทีออกมารับได้เลยค่ะ ค่ะ พี่เดียว เส้นเล็ก3ถุงพิเศษหมดเลย
ได้
ลูกค้าเยอะขึ้นทุกวันเลยเนาะพี่เดียว
อืม ขอบคุณฟ้ามากเลยนะ ที่เหนื่อยไปด้วยกัน
ไม่เป็นไรค่ะ ฟ้าจะปล่อยให้แฟนเหนื่อยคนเดียวได้ยังไงล่ะ ใครเหรอคะพี่เดียว
เพื่อนพี่เอง ฮัลโหล ว่าไง
เดี๋ยว แกเห็นข่าวแฟนเก่าแกยัง
ข่าวบีมเหรอ ข่าวอะไร
นี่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 เดี๋ยวฉันส่งให้แกดู
ข่าวด่วนค่ะ คู่รักทะเลาะเรื่องเงินจนมีปากเสียง หลังบริษัทเจ๊ง ฝ่ายชายถูกเลิกจ้าง นี่ ไหนแกบอกว่าชีวิตฉันจะสบายขึ้นไง
โอ้ยเธอก็รอแต่เงินอย่างฉัน เธอหาเงินนี้เป็นได้ไง
ไม่ได้นะแกเอาเงินฉันมาเลยนะแกเอาเงินมาเอาเงินฉันมา
คุณนะครับ
จะไปไหน
คุณครับใจเย็นๆคุณครับหยุดเลย
ข้างบ้านหวั่นบานปลาย แจ้งตำรวจเข้าห้ามทันที
มาขายของนะไม่น่าอายหรอก อย่างนี้นี่สิ น่าอายกว่า
ฟ้าก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะพี่เดียว พี่เดียวอย่าไปใส่ใจเลย
พี่ไม่ได้ใส่ใจเข้ามาตั้งนานแล้วล่ะ
ดีมาก
ครับ เมื่อกี้ออเดอร์อะไรนะ
เส้นเล็ก3พิเศษหมดเลย
โอเค
นี่ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไป